แน่พี่น้องราสเบอร์รี่ยังอยู่จ้ะ อากาศติดลบเป็นน้ำแข็งละ ราสเบอร์รี่ยังอยู่ นี่นะจ๊ะ แดงเต็มเลย ไอ้พวกที่เขาเป็นแบบละลานะจ๊ะ ที่เขาเป็นละลาแล้วก็ สุกลานะ นั่นนะ ตรงนู้นก็มี ที่สุกลามู ที่เป็นลูก มึงนี่จ้ะ เต็มเลย ข้างล่างก็มีนะ นั่นน่ะข้างล่างก็มี นั่นน่ะ ใบเริ่มเหลืองหมดแล้ว ใบอะเหลืองหมดแล้ว นั่นน่ะ ข้างล่างก็ ลูกใหญ่ด้วยนะ ลูกใหญ่ด้วย ดูได้แล้วนะ น่าเสียดาย เริ่มเป็นน้ำแข็ง แล้วก็ชื้นด้วย ฝั่งโน้นก็ จะประมาณนี้ ใบเขาสิ ใบเขาก็เหลืองหมดแล้ว เนี่ย พวกนี้ก็ยังพอมีเหลืออยู่ เนี่ยยังพอมีเหลืออยู่ แต่ว่าแม่ทิพย์บ่ได้เก็บแล้วนะ แต่ใบเขาเหลืองดูดิใบเขา เหลืองหมดแล้ว แม่ทิพย์ว่าแม่ทิพย์จะได้ตัดหรือเปล่า เพราะว่าตัดให้เขาขึ้นใหม่ ขึ้นใหม่เขาจะได้ บ่หนาเกินไปแม่จ้ะพี่น้องมึงใบเขาเหลือง ใบเขาเริ่มเหลือง แม่ทิพย์ว่าจะตัดต้นเก่าเขาออกเนี่ยให้ต้นใหม่เขาขึ้นมาปีหน้า มันจะได้ไม่ แน่นกันเกินไปเรื่องนะ ใบเหลืองใบร่วงหมดแล้ว แต่บ่ฮู้ว่าจะได้ตัดหรือเปล่าจ้ะ เพราะว่า หนาว ช่วงนี้ก็หนาวหนาวเลยเจ้า ออกมาข้างนอกเนี่ย หนาว เนี่ย ที่จริงอยากตัดนะจ๊ะ อยากตัดเพราะว่าให้เขาขึ้นใหม่ล่ะ เขาสิได้แบบ บ่เบียดกันเกินไป ใบเหลืองหมดแล้ว แต่ตัวนี้ตัวที่ลูกเขายังมีลูกอยู่นี่คือ เขาแยกโตมาจ้ะพี่น้อง คล้ายๆแบบว่า เขาเป็นชุดสุดท้ายว่าซั่นเถาะ ชุดสุดท้ายบัดทีนี้ก็เพิ่งมาจะมา ดูดินู่นนะ เพิ่งจะมา สุก นั่นน่ะ แต่ก่อนก็เก็บกินอยู่ เดี๋ยวนี้มันเริ่มเน่ามันขึ้นราเห็นไหม เพราะอากาศมันชื้น เป็นน้ำแข็ง อากาศชื้นแล้วเขาก็ขึ้นรา อย่างเงี้ย เนี่ย อย่างเงี้ย เห็นไหม กล้องแม่ทิพย์ก็บ่ค่อยโฟกัสคือเก่าจ้ะพี่น้อง กล้องมันเก่า มือจ้ะ ลูกใหญ่นะ ลูกใหญ่เลย ถ้าตัดก็คงไม่นานก็จะ หมด เพราะว่ามันต้นใหญ่ตัดแป๊บเดียวคือสิแล้วจ้ะพี่น้อง อาจจะตัด บางทีก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้ถึงจะตัด วันนี้ออกมา อยู่ในกรีนเฮาส์มันก็หนาวอยู่ แต่ว่ามันไคกว่าข้างนอกแหมจ้ะพี่น้อง ข้างนอกนี่มัน หนาวกว่าในกรีนเฮาส์ว่าซั่นเถาะ เนี่ย กรีนเฮาส์มันก็เย็นอยู่ แต่ข้างนอกเย็นกว่า งาม ลูกสวยด้วย ลูกสวยนะเนี่ย ดูดิ ลูกเขา เนี่ย แต่มันเริ่มแบบว่าช้ำแล้ว เพราะว่ามันเป็นน้ำแข็ง ดูดิ เริ่มช้ำแล้ว สวยด้วย นั่นนะ ลูกใหญ่ ถ้า ราสเบอร์รี่นี่ ถ้าเป็นแบบว่า ต้นเขาเป็นชุดแรก จะลูกใหญ่ เนี่ย ต้นเขาเป็นชุดแรกไง ขึ้นมาชุดแรก ลูกเขาจะใหญ่ ไปก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้พาเบิ่งราสเบอร์รี่จ้ะ พฤศจิกาแล้วยังมีอยู่จ้ะพี่น้อง ไปละค่ะ บ๊ายบาย